ผู้ follower มากนั่นหมายถึงความนิยมนะคะ แล้วในส่วนของนักการเมืองล่ะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับการสร้างความนิยมใน
ครับ
Social Media นะคะ ขอย้อนกลับมาที่กลุ่มคนบันเทิงก่อน
ครับ
เขามีวิธีการสร้างความนิยมให้ตัวเองเพิ่มเติมยังไงคะคุณหนุ่ยนอกจากแฟนคลับที่มีอยู่แล้ว
ก็ทวีตเยอะๆแล้วก็พยายามตอบใช่ไหมครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าการที่มี follower มากก็จะเพิ่มภาระในการตอบเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าข้อความที่เวลาพิมพ์เข้าไปนะครับอันนี้ผมอธิบายแบบเอาเป็นว่าเผื่อคนที่ยังไม่รู้จัก
อืม
Twitter แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เวลาเราส่ง SMS ข้อความสั้นจากมือถือเราต้องใส่เบอร์แล้วก็ส่งหานะครับขอส่งหาคุณอาร์ตหน่อยก็ใส่เบอร์คุณอาร์ตใช่ไหมครับให้บอกเบอร์ไหม081อะไรไม่ต้องบอก
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้อง
ยิงเข้าไปพัวนะครับคุณอาร์ตก็ได้รับ1คน1 ต่อ1นะครับจะส่งหาคนที่2
ค่ะ
3 4เดี๋ยวนี้มันใส่ได้แต่ว่ามันก็เสียเงินรายบุคคลไป
ค่ะ
Twitter คือการส่งข้อความสั้นไปถึงโลกโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน ถ้าเราอยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ การที่เราจะส่งได้มากก็อยู่ที่ว่ามีคนมา follow หรือติดตามเรามากหรือเปล่านะ
อืม
ณวันแรกๆที่ใช้ก็อาจจะมีหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับมันก็จะไปถึงคนจำนวนแค่นั้นแหละแต่พอปัจจุบันมันเป็นแสนเมื่อยิง1ครั้งเช่นบอกออกไทย
ค่ะ
PBS อยู่นะครับณวันนี้ผมมี
ค่ะ
follower 30,000 นะครับคงไม่ใช่ 30,000 ทั้งหมดที่เห็นเพราะว่าเขาต้องเปิดจออยู่ด้วยถ้าเขาจะเห็น
ค่ะ
แต่ก็จะมีคนมากมายที่เราดูได้ว่าเนี่ยฮะ ออกทีวีกันนะทุกคนนะครับนี่นะครับคนต่างๆเหล่านี้นะฮะก็จะพูดในเรื่องเดียวกันว่าอุ้ยกำลังดูพี่หนุ่ยอยู่ทางไทย
อืม
PBS เลยนะครับนี่เขาคงดีใจนะฮะได้ออกทีวีไทย PBS นะฮะโทนี่วอลคอฟ DC Social Media นะครับ KLT กล้องอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็มีหลายคนนะครับซึ่งคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมีอารมณ์ร่วม
ค่ะ อืม
ซึ่งทำให้เราเนี่ยรู้ได้ว่าในขณะที่เรากำลังออกอากาศสดอยู่เนี่ยหรือกำลังจัดรายการหรือพูดอะไรบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
คนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไร ซึ่งอันนี้ผมว่าดี
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยต้องออกอากาศไปก่อนแล้วมาเช็ค feedback ทีหลัง เดี๋ยวนี้มันทันทีอะครับ
ค่ะ
เพราะคนที่เขาพิมพ์ตอบอยู่เนี่ยเขาก็อยู่ในโลกยุค 2.0 นะ คนเดี๋ยวนี้ดูทีวีนี่ใช้หูดูนะฮะ
ค่ะ
คืออาจจะตาแบบชำเลืองมองบ้างแต่หน้าจอจริง ๆ จะอยู่กับคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
หรืออาจจะอยู่กับแท็บเล็ตอยู่กับมือถือ แล้วก็ฟังฟังฟังแล้วก็อุ๊ยเหรอพูดอย่างนี้เหรอ แล้วเขาก็จะคุยด้วย
พิมพ์ไปเรื่อยๆอืม
การ interactive แบบนี้มันเกิดมาตั้งแต่ยุคที่เอา SMS ขึ้นจอแล้วซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องเสียนาทีละ
อืม
6 บาท เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะคนก็รู้สึกว่าเออได้มีส่วนร่วม นี้ ยิ่ง follower มากก็จะมีภาระในการตอบมาก ถ้าเกิดไม่สามารถตอบได้หมด
การอาการ
โอ กาสถูกมองว่าเป็นคนยิง
สูงมาก
มาเลย
อืม
ทำไมพี่เจไม่ตอบหนูเลยคะเนี่ยพี่โดมอะไม่ตอบหนูเลยอ๋ออะไรประมาณนี้นะ
แล้วมีไหมคะพี่หนุ่ยไม่ตอบเลย
ก็มี
มีบ้าง
แต่ว่าผมก็พยายามจะตอบแล้วก็บางครั้งผมต้องตอบหวานๆเพราะว่าคือสมมุติจัดรายการเนี้ยครับแล้วเขาคอมเมนต์มาเนี่ยผมก็จะบอกว่าได้อ่านทั้งหมดแล้วนะครับขอบคุณสำหรับทุกความเห็นซึ่งผมไม่สามารถตอบทุกคนได้เพราะถ้าตอบทุกคนได้มันก็จะต้องใช้เวลาระหว่างจัดรายการเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะผมตอบ Twitter ก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะตกลงจะขอเวลาใช่ไหม
ไม่ไหว อันนี้ฮะก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะสร้างทั้งประโยชน์แล้วก็ความลำบากใจบ้าง
แล้วนักการเมืองล่ะคะสามารถที่จะสร้างความนิยมในช่วงเวลาสั้นๆที่เหลือได้ไหมในการที่จะให้มี
ครับ
follower เพิ่มมากขึ้น
ต้องบอกว่านาทีนี้คนที่ follower มากที่สุดในบรรดานักการเมืองนะตั้งแต่วันแรกที่เริ่มฮิต Twitter กันเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังคงเป็นพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรอยู่นะ @ ทักษิณไลฟ์เนี่ยนะครับแล้วก็มี
ทักษิณไลฟ์
at sign ใกล้ๆที่สะกดข้างๆกันมาอีกเพียบเลยบางคนก็ไปเหมือนกับตั้งตัวหลอกขึ้นมาว่าเป็นคุณทักษิณแล้วก็ทวีตไม่ดีหรือว่าทวีตด่าอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมี PM_ อภิสิทธิ์นะอันนี้ก็ 160,000 กว่าคน ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าตอนนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าโอเคมันเป็นมิติใหม่ที่น่าสนใจเดี๋ยวดูหน้าจอผมพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ
ดูของคุณอภิสิทธิ์นะครับนะถ้าเราดูพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นายกอภิสิทธิ์เนี่ยมี follower 190,000นะไม่ใช่6นะ 198,112 นะครับล่าสุดนี้เขายอมทิ้งเพจนี้นะครับแล้วเขาไปเปิด Twitter ใหม่
อืม
ภายใต้ชื่ออภิสิทธิ์ _DP นะครับเดี๋ยวมันโหลดขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับอภิสิทธิ์
ค่ะ
_DP ก็คือในนามหัวหน้าพรรค ไม่ใช่ทวีตในนามนายกรัฐมนตรี
ให้เห็นชัดเจนเลย
ถูกต้องซึ่งอันนี้ผมถือว่าเป็นสปิริตหนึ่งที่น่าสนใจนะครับตอนนี้
อืม
follower ไม่มากแค่ประมาณ
ค่ะ
8,000 คน
อืม
ซึ่งก็เหมือนกับต้องมานั่งสะสมใหม่
เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่
นะต้องมาเริ่มใหม่เนี่ยฮะ 8,112 นะฮะซึ่งเดิมนี่198,000 นะฮะซึ่งมันเยอะมากนะฮะตอนนี้ก็เริ่มมาทวีตใหม่เพื่อที่จะเหมือนกับพูดในนามของหัวหน้าพรรคซึ่งอาจจะหาเสียงได้ถนัดกว่าการนั่งอยู่บนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะครับคุณปูยิ่งลักษณ์นะครับน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็เพิ่งเปิด
ถือว่าเยอะมาก
Twitter เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณปูเนี่ย ถ้าในเชิงของ ความล้ำสมัยในด้านของ นวัตกรรมของพรรคนี้แล้วเนี่ยนะครับเมื่อก่อนไทยรักไทยเลยสังเกตว่า ยุคหนึ่งเนี่ยรุ่งเรืองมากเรื่องการใช้สื่อออนไลน์นะมาก่อนเลยแล้วก็ธีมกราฟิกชัดเจนเอาสัญลักษณ์อัตลักษณ์กราฟิกโลโก้หรือแม้แต่
ค่ะ
วิธีการพิมพ์ฟอนต์ตัวอักษร ออกมาชัดเจนมากนะครับก็มาแต่งเป็นเว็บไซต์นะถ้าในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ณวันนี้เกมของ digital media นะหรือ Social Media ของฝั่งทางเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่ายังพ่าย คือ คุณปูเพิ่งเปิด Twitter ฉะนั้นดูจำนวน
ค่ะ
6,237 คน
อืม
แล้วเพียงพล้ำไปอีกประมาณ 8,000 เนื่องจากว่าไอ้วันแรกที่เปิดเนี่ยไปพิมพ์ชื่อ @ปูยิ่งลักษณ์โดยสะกด POO ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
นี่ล่าสุดเนี่ยเธอเปลี่ยนเป็น POU นะคือเหมือนมีคนทักว่าคำว่าปู
ค่ะมันมีความหมาย
พูเนี่ย
อย่างหนึ่งในภาษาอังกฤษซึ่งอาจจะกระอักกระอ่วนใจนิดหน่อย
ซึ่ง ฝรั่งเห็นโอ้ทำไมเป็นพูล่ะครับ
อ่า
พูมันอยู่ที่ toilet ไม่ใช่เหรอครับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอออ่าค่ะ
ซึ่ง เธอก็เลยเปลี่ยนแต่นี้ผมก็มองว่าเป็น
ค่ะ
strategy เพราะว่าถ้าเธอไม่เปลี่ยนนะครับก็จะเหมือนกับคุณทักษิณที่เคยตั้ง
อืม
@ทักษิณไลฟ์แล้วก็มีคนไปทักษิณด้วยการสะกดแบบอื่น
อืม
เพราะภาษาไทยเวลาถูกสะกดเป็นภาษาอังกฤษมัน
มันจะสะกดได้หลายแบบค่ะ
หลายแบบแล้วคุณปูเองก็จดปูยิ่งลักษณ์ในแบบต่างๆไว้เพียบเลยนะก็คงอันนี้ก็คงเป็นการมองเห็นแล้วว่าไม่ต้องการให้ใครสวมรอยนะครับแต่นี้ก็ต้องมาเริ่มกันใหม่เพราะว่าเธอเพิ่งเปลี่ยนเป็นปู POU ยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เพิ่งขึ้นมา 6,000 กว่าถามว่า 6,000 กว่ากับวันเดียวถือว่าน่าสนใจก็เป็นไปได้ว่าจะขึ้นถึงแสนได้ถ้าเกิด
ทีนี้มันมีวิธีการไหมคะคุณหนุ่ยที่จะทำให้มั่นใจว่า เป็นตัวเราเนี่ยที่สามารถที่จะทวีตได้คนเดียวมีประเทศไหนอะไรไหมคะในการที่จะลงทะเบียนว่าเออเนี่ยต้องเป็นชื่อนี้นามสกุลนี้เท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ได้เลยมีตัวอย่างหนึ่งในประเทศไทยเป็นตัวอย่างหนึ่งเดียวนะครับในต่างประเทศเนี่ยถ้าเป็นดารานักร้องศิลปินนักการเมืองนะครับ Twitter ตั้งสำนักงานอยู่ในประเทศเขาแล้วเขาก็เลยไปเปิดชื่อว่า
ค่ะ
Verify Account นะครับก็คือการตรวจสอบให้
อืม
Twitter ติดสัญลักษณ์ว่าตัวจริงนะครับซึ่งเมืองไทยเนี่ยมีเพียงคนเดียวที่ทำก็คือนายกอภิสิทธิ์นะ
อืม ค่ะ
ใน Twitter ที่ชื่อว่า @pm_ อภิสิทธิ์นะครับจะมีสัญลักษณ์บวกอยู่นะครับดูกันใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับคือถ้าติ๊กแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ท้ายชื่อเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่า
อืม
Twitter รับรอง
อ
ว่าอันนี้ตัวจริง
ืมค่ะ
นะครับแต่นี้บ้านเราเนี่ยด้วยความที่ ถ้าจะไป verify account มันยากเหมือนกันเพราะมันต้องติดต่อข้ามประเทศใช่ไหมครับก็เลยไม่ค่อยมีใครเขาทำกันแต่ว่าถ้าเป็น
อืม ค่ะ
Lady Gaga ถ้าเป็น Arnold Schwarzenegger
บริตนีย์สเปียร์ส
ก็จะมี verify account เพราะว่าอันนี้
ค่ะ
ต่างประเทศก็เหมือนกันแหละครับก็มีคนพยายามที่จะตั้งชื่อคล้ายๆเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันเป็นโลกเสรีใครจองก่อนได้ก่อนใช่ไหมฮะใคร
ค่ะ
สมมติไทย PBS ไม่ไปจอง thaipbs.com ไว้เงี้ยก็ถ้ามีคนเอาไปแล้วก็เอาไปเลย
ค่ะ
เราก็อาจจะต้องใช้โดเมนในประเทศเป็น .or.th แทนอะไรเงี้ย
ค่ะ คุณหนุ่ยคะขอสั้นๆค่ะ
ครับ
คำแนะนำสำหรับคนที่ถูกต้องค่ะ
อ๋อที่ผ่านมายาวมากใช่ไหมครับ
<laughs> พอดีวันนี้เวลาเราน้อยนะคะแต่อยากได้ความรู้มากๆนะคะ
ครับผม เอาฉากใหม่ไม่ได้เพิ่มเวลารายการด้วยเหรอฮะ
ไม่มีค่ะ <laughs> การที่
ไม่มีนะ
follower เนี่ยนะคะติดตามไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นคนดังเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตัวคนใช้เองต้องระวังอะไรบ้างไหมคะเวลาที่เราตามนักการเมืองเหล่านี้
การตามเขามันก็ไม่ได้มีอะไร น่า เขาเรียกว่า
น่าต้องเป็นห่วง
ไม่น่าเป็นห่วงกับเราเพราะว่าการกดแค่ตามมันไม่ได้แปลว่าเราต้องอ่านทุกความเห็นถูกไหมฮะทุกๆทวีตเนี่ยถ้าเราไม่เปิดเครื่องสักอย่างเราก็ไม่เห็นใช่ไหมครับและเขาก็คงจะไม่มายิงข้อความแบบสแปมนะส่งหาเราเยอะๆนะครับ เราไม่พอใจใครในกฎเสรีของ Twitter ก็คือเรา
เรา
unfollow ได้
ค่ะ
เฮ้ยพิมพ์อะไรมาเนี่ยเยอะแยะไม่ชอบแล้วกดตึ๊กเอาออกใช่ไหมเขาก็จะเสียเรตติ้งไป1จากเราใช่ไหมครับ
อืม
แต่นี้ผมมองว่าณวันนี้นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือแอปพลิเคชันนะครับผมเปิดเลยแล้วกันนะครับ พอดีวันนี้เสียดายผมอยากจะนำเสนอทุกๆพรรคเลยนะครับแต่ว่าเวลาคุณอาร์ตบอกมีน้อยบวกกับว่า
ค่ะ
แอปพลิเคชันที่จะเป็นความน่าสนใจที่มากกว่า Facebook Twitter YouTube เนี่ยนะครับณนาทีนี้เพิ่งมีประชาธิปัตย์เพียงพรรคเดียวที่ทำออกมานะครับเมื่อสักครู่พยายามจะบอกว่าคุณปูยิ่งลักษณ์อาจจะเริ่มช้าไปนิดนึงสำหรับ
ค่ะ
Twitter นะครับแต่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยก็ไปอีกหนึ่ง step ก็คือสร้าง mobile app นะครับ mobile app ก็คือ
อืม
โปรแกรมที่ทำงานบนอุปกรณ์มือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตเป็นสมาร์ทโฟนต่างๆที่ผมได้อธิบายไปนะครับ
ค่ะ
การสร้างแอปเนี่ยมันจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าการพิมพ์ชื่อบน URL www.twitter.com/ ตึ๊ดๆๆว่าไปนะครับแต่ตัวนี้มันก็จะ
อือฮึ
feed เอาภาพแล้วก็เอา นโยบายนะครับเอาการถ่ายทอดสดนะเมื่อวานนี้ถ้าจำได้ คุณอภิสิทธิ์ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook
ค่ะ
นะครับก็เป็นครั้งแรกที่ใช้เทคโนโลยีชื่อว่า Live Stream นะครับมันเป็นแอปตัวหนึ่งแต่ในนาทีนั้นเองนะครับ
อืม
ผลเสียที่ตามมากับคนที่พยายามจะ present ความเทคโนโลยีจ๋าขนาดนี้
ค่ะ
ก็โดนแฮกเกอร์เข้าไปล้วงตับ
อ๋อ
ไปแฮ็กเว็บไซต์ที่ชื่อว่า youngdemocrat.com นะครับซึ่งเว็บไซต์นี้ก็คือเหมือนกับปลูกฝัง
อืม
การหาเสียงกับเยาวชนไว้ก่อนนะครับก็สร้างเป็นเว็บขึ้นมามีกลุ่มเยาวชนเข้ามาเขียนมาอ่านอะไรต่างๆปรากฏว่าโดนแฮ็กแล้วแก้ปัญหาไม่ได้ซึ่งน่าตกใจมากว่าทีมงานอันมากมายแก้ปัญหาไม่ได้ปล่อยให้มีหน้าตาที่เขียนเยาะเย้ยไว้นะครับคือเขาเขียนว่าเนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลทั้งหมด ไม่ต้องตกใจนะแอดมินคือคนดูแลระบบ
ค่ะ
ผมเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ผมหมดแล้วแต่ ผมอยากจะบอกคุณว่าระบบรักษาความปลอดภัยของคุณน่ะห่วยแตก ใช้คำว่า SUCK เข้ามา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นการเสียรังวัดพอสมควรนะครับ
ค่ะ ก็วันนี้อย่างที่บอกนะคะมีเรื่องราวมากมายเลยที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะที่น่าสนใจที่คนดังนำมาใช้ทั้งในแวดวงบันเทิงแล้วก็ในวงการการเมืองนะคะซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่ากระแสนี้จะร้อนแรงขึ้นอย่างไรนะคะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะคุณหนุ่ยพงศ์สุขกิรัญญพฤกษ์ขอบคุณค่ะ
นี่ ครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการศิลป์สโมสรค่ะ หากผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชน ติดต่อได้ที่เบอร์ 02 790 2625-6 นะคะ หรือที่ artclub@thaipbs.or.th หรือร่วมสมัครเป็นสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ art เว้นวรรค club เว้นวรรคไทย PBS วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ